จอมเทพโอสถตอนที่ เก้าสิบสี่ ทลายทุกอุปสรรค เส้นทางเก้าสวรรค์ประกอบไปด้วยบันได เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ขั้น ที่เขาสามารถผ่าน สามสิบสาม ขั้นแรกไป เป็นเพราะโชคเขาเท่านั้น หากเขาผ่านได้ทุกวิถี แปลกๆเช่นนี้ทุกคนก็คงสามารถผ่านมันไปได้ ซู่ยู่ไป๋บอกด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็น เห็นได้ชัดว่าเขาไม่พอใจอย่างมากกับปฏิกิริยาที่ตกตะลึงของทุกคน เขาเห็นว่าที่เย่หยวนผ่านได้นั้นถือว่าเป็นโชคช่วยเท่านั้น ด่านในช่วงแรกมันไม่ได้ยากเกินกว่าที่ผู้อยู่อาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณจะข้ามไปได้ ความน่ากลัวที่แท้จริงคือเส้นทางสวรรค์ในขั้น สามร้อยสามสิบสาม ขั้นสุดท้ายต่างหาก ฮือ แต่หากสังเกตดูแล้วท่าทางการเคลื่อนไหวของเย่หยวนเหมือนจะเคลื่อนไหวไปตามอะไรสักอย่าง เขาอาจจะเล็งเห็นช่องโหว่ของสิ่งที่เขากำลังต้องเผชิญอยู่ พร้อมกับใช้ประโยชน์จากช่องโหว่นั้น มันถึงเป็นสาเหตุว่าทำไมเย่หยวนถึงผ่านมันได้อย่างง่ายดาย ผู้อาวุโสท่านหนึ่งได้กล่าวขึ้น นั่นน่ะสิ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามในหมู่ศิษย์ระดับอาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณ สถานที่แห่งนี้ก็คือเขตมรณะสำหรับพวกเขาอยู่ดี และมันก็คือความจริงที่ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงได้ ในอดีตที่ผ่านมา สถิติสูงสุดของผู้ท้าทายระดับอาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณ คือ สามร้อยสามสิบสาม ขั้นอย่างพอดิบพอดี แม้ว่าเย่หยวนจะสามารถท้าทายสวรรค์ได้อย่างเหลือเชื่อ แต่ขีดจำกัดของเขาอย่างไกลที่สุดก็คง สามร้อยสามสิบสาม ขั้นท้ายนั่น แม้จางซ่งเต๋าจะกล่าวเช่นนี้ แต่เขาก็ยอมรับในตัวเย่หยวนแล้วในขณะนี้ เมื่อได้ยินคำยอมรับจากปากของผู้อาวุโสที่ไม่ค่อยชอบเย่หยวนแบบนี้ ฮั่นหยางยงและเฟินหลัวปิงก็ชื่นใจขึ้นมาก สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของ สามร้อยสามสิบสาม ขั้นแรกคือ ความอ่อนแอจากการสูญเสียพลังอย่างมหาศาล หากเป็นผู้ที่อยู่ระดับอาณาจักรหลอมรวมวิญญา ก็คงเหลือพลังติดตัวไปบ้าง แต่มันเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับผู้ที่อยู่ระดับอาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณ ในการฝ่าฟันมันไป แม้ว่าโชคดีผ่านไปได้ แต่มันก็ยังมีสิ่งที่น่ากลัวกว่ารออยู่ สามร้อยสามสิบสาม ขั้นสุดท้าย แต่เย่หยวนคงเข้าใจถึงจุดนี้ เขาจึงไม่ยอมใช้เกาะลมเพื่อประหยัดลมปราณที่มีอยู่ ฮั่นหยางยงกล่าวอย่างตื่นเต้น แม้เย่หยวนจะสร้างปาฏิหาริย์มาได้อย่างมากมายก็เถอะ แต่ครั้งนี้เขาจะสร้างมันได้อีกครั้งหรือไม่ เฟินหลัวปิงพึมพำกับตัวเอง ฮือ ใครจะสนใจกัน หากเจ้านี่ตายไปจริงๆก็คงดี จู่ๆเฟินฉีหลัวก็หัวเสียออกมาจากไหนก็ไม่รู้พร้อมกับกล่าวสาปแช่งเย่หยวนอย่างไร้เหตุผล เฟินหลัวปิงเหลือบมองพร้อมกับยิ้มออกมาอย่างบางๆ หากเขาตายไปจริงๆ เจ้าก็ลืมเรื่องการก้าวข้ามอาณาจักรก่อเกิดนภาไปได้เลยตลอดชีวิต ใครสนกัน แม้เฟินฉีหลัวจะปากแข็งเช่นนี้ แต่ดวงตาของนางก็เอาแต่จ้องเย่หยวนอย่างตาไม่กระพริบ ด่านวายุพิโรธไม่ได้ก่อให้เกิดปัญหาใดๆแก่เย่หยวนมากนัก ทันทีที่เขาก้าวข้ามขั้นที่ สามสิบสาม ไปยังขั้นที่ สามสิบสี่ ทุกอย่างรอบตัวของเย่หยวนก็เปลี่ยนไปฉับพลัน กลายเป็นทะเลเพลิงอันร้อนแรง แนวคิดแห่งไฟ ทั่วทั้งเส้นทางเต็มไปด้วยเปลวเพลิงทั้งหมด เปลวเพลิงที่อยู่ทางด้านนั้น มันเตรียมที่จะย่างเย่หยวนให้เกรียมได้ทุกเมื่อ เมื่อเปลวไฟนี้กลับกลายเป็นดังของเล่นไปในทันที เมื่ออยู่ต่อหน้าวายุการเพาะปลูกพลังของเขา เย่หยวนรู้สึกถึงความสามารถของวรยุทธ์เก้าเซียนบุรพาดี ดังนั้นในครานี้เขาก็ไม่จำเป็นต้องใช้เกาะลมเช่นกัน แต่กลับกันเขาได้ปลดปล่อยลมปราณของเขาออกจากร่างกายแทน เย่หยวนเสยยิ้มออกมาด้วยความตลกในใจ ข้าล่ะสงสัยจริงๆว่า หากจอมราชันวิญญาณรู้ว่ามีคนกำลังทดสอบวรยุทธ์ของเขาด้วยไฟอยู่เช่นนี้ เขาจะหัวเราะออกมาเพียงใด ทันทีที่เท้าของเย่หยวนกำลังจะสัมผัสเปลวไฟเหล่านั้น เปลวไฟเหล่านั้นได้หดตัวและถอยออกไป อย่างกับว่าเปลวไฟกำลังหวาดกลัวเย่หยวนอยู่ ใครที่คิดจะใช้ไฟในการต่อสู้กับนักสู้ผู้ใช้วรยุทธ์การเพาะปลูกอย่างเก้าเซียนบูรพาแล้วก็ อย่าขอให้ลืมไปได้เลย วรยุทธ์เก้าเซียนบูรพาคือวรยุทธ์การเพาะปลูกพลังธาตุไฟระดับสูงสุดแห่งอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ หากให้กล่าวอีกนัยหนึ่งว่า วรยุทธ์เก้าเซียนบูรพาคือจุดสูงสุดของแนวความคิดแห่งไฟ ถึงแม้เปลวไฟของเย่หยวนในขณะนี้จะยังไม่ทรงพลังอะไรมากนัก แต่มันยังคงเปลวไฟชั้นสูงที่แม้แต่ไฟแห่งอวจีก็ยังเทียบเคียงไม่ได้ เย่หยวนเดินตรงไปเรื่อยๆ ยังกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในขณะที่เปลวไฟรอบเส้นทางต่างหลบร่างของเย่หยวน ยังกับจ้าระหวั่นด้วยความเกรงกลัว จนในที่สุดเย่หยวนก็ผ่านด่านทะเลเพลิงมาได้อย่างรวดเร็วอันน่าเหลือเชื่อ ด่านที่สาม ดินแดนเหมัน มันเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยน้ำแข็งอันหนาวเหน็บ แต่ความเย็นเพียงแค่นี้ มันไม่อาจจะทำอะไรใดๆกับเขาได้เลย เมื่ออยู่ต่อหน้าวรยุทธ์เก้าเซียนบุรพาของเย่หยวน เย่หยวนเดินผ่านออกไปอย่างสบายใจ จนผ่านดินแดนเหมันในที่สุด เพียงพริบตาเดียว เย่หยวนก็สามารถก้าวถึงขั้นที่ เก้าสิบเก้า เป็นที่เรียบร้อย ถัดไปด่านที่สี่ ดินแดนโน้มถ่วง ด่านที่ห้า ป่าพงไพร ด่านที่หก ดินแดนวารี ตลอดจนด่านที่สิบ เย่หยวนก็สามารถผ่านมาได้โดยไร้ปัญหาใดๆ ขอบเขตพลังของเย่หยวนเหนือกว่าผู้สร้างกลไกหรือกับดักเหล่านี้ จึงทำให้อุปสรรคพวกนี้ไม่อาจทำลายเย่หยวนได้เลย แม้แต่พลังของเขาก็เพียงแค่มีเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ข้าสงสัยละจริงๆว่าใครกันจากนิกายเหมันราตรีที่สร้างกลไกกับดักเหล่านี้ ทุกอย่างมันมีพื้นฐานมาจากแนวความคิดแห่งธาตุทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมไฟหรือธาตุโลหะก็ยังมี นอกเหนือจากนั้นยังเอาธาตุทั้งห้ามาผสมผสานกันและสร้างเป็นกับดักได้อีก นี่มันอัจฉริยะอย่างแท้จริง ข้าสงสัยเหลือเกินว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนคนนี้หลังจากนั้น บางทีเขาจะได้ก้าวขึ้นสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นได้ อืม แต่ข้าไม่คิดเลยว่ายิ่งเรื่องของอัจฉริยะที่สร้างอะไรเช่นนี้มาในดินแดนศักดิ์สิทธิ์มาก่อนเลย เป็นไปได้ไหมว่าบางทีเขาอาจตกลงจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์มานานแล้ว เย่หยวนพยายามคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา ภายในโลกแห่งนักสู้ยังมีสิ่งอันตรายนับไม่ถ้วน นอกเหนือจากอันตรายบนเส้นทางนักต่อสู้ สิ่งที่อันตรายก็คือจิตใจของมนุษย์นี่แหละ ตั้งแต่สมัยบรรพกาลไม่ว่าจะเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์หรือต่ำกว่านั้น ทุกที่ย่อมมีเหล่าอัจฉริยะเกิดขึ้นปะปนกับคนธรรมดาทั่วไป แต่ในจำนวนเหล่านี้มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถเติบโตได้อย่างเต็มที่ และจะมีสักกี่คนที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ พวกนั้นจะต้องเหยียบย่ำซากศพของผู้อัจฉริยะคนอื่นๆมากมายเท่าไรกัน ถึงจะบรรลุเป้าหมายสูงสุดของตน แม้แต่อัจฉริยะผู้อับโชติอย่างเฉินจุนซีก็ยังเป็นเพียงซากศพที่ให้ผู้ทรยศก้าวขึ้นไปถึงจุดที่ท้าทายที่สุด หลังจากที่ผู้ทรยศนั้นสังหารเขาได้ลง ผู้ทรยศนั้นกลับกลายเป็นผู้ที่อยู่ในจุดสูงสุดพร้อมกับทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง ความรวดเร็วในการผ่านแต่ละอย่างของเย่หยวนได้รวดเร็วดุจดังพายุเช่นนี้ ได้ทำให้เกิดความโกลาหลอย่างมากในโลกภายนอก เขาผ่านมันได้รวดเร็วเกินไป จากขั้นแรกจนถึงขั้น สามร้อยสามสิบสาม เย่หยวนสามารถผ่านมันได้โดยใช้เวลาไม่ถึงสองนาที หรือสองชั่วโมง มันง่ายดายขนาดนั้นเลยหรือ ได้มีเหล่าศิษย์คนหนึ่งขยี้ตาและขยี้ตาอีกพร้อมกับเอ่ยปากว่า ข้าว่าสายตาของข้ามีปัญหาแล้วล่ะ ตั้งแต่เมื่อไรกันที่เส้นทางก้าวสวรรค์กลายมาเป็นของเล่นเด็กเช่นนี้ สมองเจ้านั่นแหละที่มีปัญหาหรือเปล่า งั้นเจ้าก็ลองท้าดูสิ หากเจ้ากล้าว่ามันเป็นเพียงของเล่นเด็ก ข้าพนันได้เลยว่าเจ้าจะไม่รอดชีวิตกลับมาเป็นแน่ แต่เย่หยวนมีพลังเพียงแค่อาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณระดับหก ดังนั้นเขาจะผ่านได้อย่างรวดเร็วเช่นนี้งั้นหรือ ข้าเคยได้ยินว่าแท้จริงแล้วเส้นทางสวรรค์มันไม่ใช่สถานที่ทดลองพลัง แต่มันคือสถานที่ทดสอบเชาวน์ปัญญา และการที่เย่หยวนสามารถผ่านมันได้อย่างรวดเร็วเช่นนี้ อาจเป็นเพราะเย่หยวนมีพรสวรรค์ในด้านนี้สูงอย่างมาก แต่ข้าไม่อาจจะรู้เลยว่าเขาจะสามารถก้าวไปถึงขั้นที่ หกร้อยหกสิบหก ได้หรือไม่ หรือว่าบางทีเขาจะสามารถผ่านมันได้จริงๆ ทั้งสองได้หันหน้ามามองกัน พร้อมกับกลืนน้ำลายเฮือกใหญ่ด้วยความหวาดกลัว อาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณระดับหก หากผ่านเส้นทางก้าวสวรรค์ได้ เป็นไปไม่ได้ ไม่มีทางเป็นไปได้ เส้นทางก้าวสวรรค์ได้ชื่อว่าดินแดนมรณะสำหรับเหล่าศิษย์ระดับอาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณ มันเป็นที่ต้องห้ามสำหรับพวกเขา ไม่รู้เหตุใดพวกเขาถึงคิดเช่นนี้ แต่เมื่อคิดได้ ก็ผุดขึ้นมาในหัว แล้วมันเป็นดังเมล็ดพืชที่ปลูกฝังอยู่ในก้นบึ้กของจิตใจ และมันก็งอกออกมาอย่างไม่หยุดหย่อนได้ ในอีกด้านหนึ่ง เมื่อเห็นเย่หยวนผ่านทั้ง สามร้อยสามสิบสาม ขั้นแรกอย่างง่ายดายเช่นนี้ ซูยู่ไปได้ลุกขึ้นยืนพร้อมกับจ้องไปยังเย่หยวนด้วย หยาดสายตาที่ไม่เชื่อสายตาตัวเอง ในขณะนี้เขาตกตะลึงพูดอะไรไม่ออกเลยสักคำ ความเร็วในการผ่านด่านของเย่หยวนมันเร็วเกินไป เขาสามารถทลายทุกอุปสรรคได้อย่างรวดเร็วอันน่าเหลือเชื่อ ในจำนวนลูกศิษย์เพียงไม่กี่คนที่สามารถผ่านเส้นทางก้าวสวรรค์ได้ ดังนั้นที่พวกเขากำลังท้าทาย ก็มีผู้คนจำนวนมากมายต่างมาเป็นสักขีพยาน และในฐานะของผู้อาวุโสที่หนึ่งแห่งตุลาการต้าชิง เขาจึงรู้ทุกอย่างว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในตอนนั้น แต่ไม่มีใครในห้าคนนั้นเลยที่สามารถผ่านด่าน แต่ละด่านได้รวดเร็วเท่าเย่หยวนแม้แต่คนเดียว ทั้งๆที่พวกเขาทั้งห้ามีพลังถึงอาณาจักรหลอมรวมวิญญากันทั้งนั้น แม้แต่โมกหยันติง ที่มากไปด้วยพรสวรรค์ยังต้องใช้เวลาเกือบทั้งหมดในการผ่าน สามร้อยสามสิบสาม ขั้นแรกไปได้ แต่เย่หยวนสามารถทำได้ในสองชั่วโมง มันอดคิดไม่ได้เลยว่าแท้จริงแล้วพรสวรรค์ของเย่หยวนเหนือโม่กิงตันกี่หมื่นเท่า ซูยู่ไป๋ไม่กล้าที่จะคิดต่อเลย แม้แต่ความจริงที่อยู่ตรงหน้าเขาก็ไม่กล้ายอมรับด้วยซ้ำ